ก่อนจะไปรับฟังคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่องเราด้วยนะคะ หลวงตาม้าศิษย์เอกหลวงปู่ดู่เตือนเรื่องที่ทุกคนต้องรีบรู้ก่อนจะทำผิดไปจนวันตาย หลวงตาม้าสอนศิษย์เราเกิดมาทำไม พวกเองเกิดมาทำไม มาเพื่อจะวนเวียนอยู่คำถามนี้แล้วก็หาคำตอบไปไม่จบไม่สิ้นเพราะคำตอบมีได้สารพัดจริงๆแล้วเราเกิดมาสร้างกรรมใหม่ด้วยโดยไม่รู้ตัวจะชดใช้กรรมเก่าก็ชดใช้ไปแต่กรรมใหม่ก็สำคัญที่จริงท่านว่าไว้ว่ากรรมเก่านั้นหมดตั้งแต่วันที่เราเกิดแล้วคือกรรมเก่าส่งมาได้นั้นส่งให้เรามาลงตรงนี้ให้มาเกิดเป็นคนที่มีอาการอย่างนี้มีเหตุปัจจัยอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนี้ทั้งหมดนี้คือกรรมเก่าที่เราสร้างมาส่วนที่เหลือคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสร้างเหตุปัจจัยใหม่ต่อไปอย่างไร พวกเองต้องเข้าใจด้วยว่าเราเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่อเป็นลูกที่ดีมีงานที่ดีเป็นพลเมืองดีแต่นั่นคือหน้าที่ทางโลกซึ่งก็ต้องทำไปแต่ยังไม่พอยังมีหน้าที่ที่แท้จริงของการเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างหนึ่งคือหน้าที่ของจิตดวงหนึ่งที่มาอยู่ในภพภูมิมนุษย์นี้ ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าคือผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสรรพสิ่งเราก็ควรจะฟังท่านและเมื่อฟังท่านแล้วก็จะได้รู้ว่าเราเกิดมาเพื่อจะเดินไปให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์นั่นเอง บางคนพอได้น้อมนำคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็พบว่าทุกสิ่งอย่างที่ทำมาทั้งชีวิตผิดหมด บางคนถึงขนาดต้องเอ่ยปากออกมาว่าไปอยู่ที่ไหนมาก็ไม่รู้70 กว่าปีเพิ่งจะพบความจริงวันนี้จึงต้องปรับเปลี่ยนแปลงวิธีคิดกันใหม่กว่าจะรู้ก็สายกว่าจะได้ฟังธรรมก็แก่บางคนก็ไม่ทันตายฟรีไปอีกชาติหนึ่งพวกเองทุกคนต้องมั่นใจเส้นทางนี้เห็นได้ไม่ยากเพราะฉะนั้นชาตินี้ดีที่สุดแล้วเดินหน้าต่อไปในทางธรรมพบปะกัลยาณมิตรค้นหาครูบาอาจารย์ให้เจอสักท่านหนึ่งที่ถูกจริตที่ช่วยให้เข้าใจที่ช่วยเห็นธรรมไม่ต้องถึงกับขั้นเป็นพระอรหันต์หรอกแค่พระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในร่องในรอยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แค่นั้นก็พอ แต่หลวงตายึดหลักหลวงปู่ดู่องค์เดียวก็เกินพอแล้วหลวงปู่ดู่พระอาจารย์ของหลวงตาม้ามักจะบอกกับลูกศิษย์อยู่เสมอว่าเรื่องอย่างนี้ต้องรู้ได้ด้วยตัวเองอย่างที่พระพุทธท่านบอกว่าปัจจัตตังนั่นเอง และต่อไปเราจะขอหยิบยกในหัวข้อรวมยอดคำสอนเพื่อชีวิตที่ดีงามของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ 1. ครูอาจารย์ดีๆมีอยู่มากก็จริงแต่สำคัญที่เราต้องปฏิบัติให้จริงสอนตัวเองให้มากนั่นแหละจึงจะดี 2. การปฏิบัติถ้าหยิบตำราโน่นนี่มาสงสัยถามมักจะโต้เถียงกันเปล่าโดยมากชอบเอาจากอาจารย์โน่นนี่ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้การปฏิบัติให้รู้ธรรมเห็นธรรมต้องทำจริงจะได้อยู่ที่ทำจริงเอาให้จริงให้รู้ถ้าไปเรียนกับครูอาจารย์อื่นโดยยังไม่ทำให้จริงให้รู้ก็เหมือนดูถูกดูหมิ่นครูบาอาจารย์ 3. ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ศีลคือดินสมาธิคือลำต้นปัญญาคือดอกผลเราต้องการให้ต้นไม้เจริญงอกงามก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินและต้องคอยระมัดระวังมิให้ตัวหนอนคือโลภโกรธหลงมากัดกิน 4. ถ้าเป็นโลกแล้วจะมีแต่ส่งออกไปข้างนอกตลอดเวลาแต่ถ้าคิดสิ่งที่เป็นธรรมแล้วต้องวกกลับเข้ามาหาตัวเองเพราะธรรมแท้ๆย่อมเกิดในตัวของเรานี้ทั้งนั้น 5. โลกเท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็มเรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้นไม่มีที่สิ้นสุด เราไปแก้ไขเขาไม่ได้ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สุดมาจบที่ตัวเราให้มาไล่ดูตัวเองแก้ไขที่ตัวเราเองตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง 6. ให้พยายามภาวนาไว้เรื่อยๆไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนทำได้ตลอดเวลาถ้าเราจะทำดีกว่านั่งร้องเพลงจะซักผ้าหุงข้าวต้มแกงนั่งรถทำได้ทั้งนั้นเขาเรียกว่าพยายามเกลี่ยจิตใจให้เข้าที่ถ้าจะรอเวลาปฏิบัติทีเดียวมันยากเพราะจิตมันแตกมาตลอดวัน 7. ของดีอยู่ที่ตัวเราให้มันดูจิตรักษาจิต หลวงปู่ดูเป็นพระพูดน้อยไม่มากโวหารท่านจะพูดย้ำอยู่แต่ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและความไม่ประมาท 8. คนดีน่ะเขาไม่ตีใคร หลวงปู่ดูไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติธรรมของสำนักไหนๆในเชิงลบหลู่หรือเปรียบเทียบดูถูกดูหมิ่นท่านจึงว่าคนดีน่ะเขาไม่ตีใครซึ่งลูกศิษย์ทั้งหลายได้ถือเป็นแบบอย่าง 9. ศีลสมาธิปัญญาก็เหมือนรสแกงส้ม ศีลเปรียบได้กับรสเปรี้ยวความเปรี้ยวทำหน้าที่กัดกร่อนความสกปรกออกทำนองเดียวกันศีลจะช่วยขัดเกลาความหยาบออกจากทางกาย วาจา ใจ สมาธิเปรียบได้กับรสเค็ม เพราะความเค็มช่วยรักษาอาหารต่างๆไม่ให้เน่าเสีย สมาธิก็เหมือนกัน สามารถรักษาจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีได้ ปัญญาเปรียบเสมือนกับรสเผ็ด เพราะปัญญามีลักษณะคิดอ่าน ตริตรอง โลดแล่นไป เพื่อกำจัดอวิชชาความหลง 10. การปฏิบัติถ้าอยากเป็นเร็วๆ มันก็ไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็น มันก็จะประมาทเสีย เลยไม่เป็นอีกเหมือนกัน อยากเป็นก็ไม่ว่า ไม่อยากเป็นก็ไม่ว่า ทำใจให้เป็นกลางๆ ตั้งใจให้แน่วแน่ ในกรรมฐานที่ตั้งไว้ ภาวนาเรื่อยไป เหมือนกับเรากินข้าว ไม่ต้องอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกินไป มันก็อิ่มเอง ภาวนาก็เช่นกัน ไม่ต้องไปคาดหวังให้มันสงบ หน้าที่ของเราคือภาวนาไป ก็จะถึงของดีของวิเศษในตัว แล้วเราจะรู้ชัดว่าอะไรเป็นอะไร ให้มันทำเรื่อยไป 11. รวยกับซวยมันใกล้กันนะ จะเอารวยน่ะ จะหามายังไงก็ทุกข์ กลัวคนจะมาจี้มาปล้น หมดไปก็เป็นทุกข์อีก ไปคิดดูเถอะ มันไม่จบหรอก มีแต่เรื่องยุ่ง เอาดีดีกว่า 12. ความสำเร็จนั้นมิใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้ หากแต่ต้องลงมือทำด้วยตนเอง ถ้าตั้งใจทำตามแบบแล้วทุกอย่าง รับรองว่าต้องสำเร็จ ไม่ใช่จะสำเร็จ พระพุทธเจ้าท่านวางแบบเอาไว้แล้ว ครูบาอาจารย์ทุกองค์มีพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ก็ได้ทำตามแบบ เป็นตัวอย่างให้ดู อัฐของท่านก็กลายเป็นพระธาตุกันหมด 13. รอให้แก่เฒ่าหรือจวนตัวแล้ว จึงสนใจภาวนา ก็เหมือนคนหัดว่ายน้ำ ตอนเรือหรือแพใกล้แตก มันก็จะไม่ทันการ 14. ที่ว่านิมิตแสงสว่างเป็นกิเลสก็ถูก แต่เบื้องแรกต้องอาศัยกิเลสไปละกิเลส อาศัยกิเลสละเอียดไปละกิเลสอย่างหยาบ แต่ไม่ได้ให้ติดแสงสว่างหรือหลงแสงสว่าง ท่านให้ใช้แสงสว่างให้ถูก ให้เกิดประโยชน์ เหมือนอย่างกับเราเดินทางไปในที่มืด ก็ต้องอาศัยแสงไฟช่วยนำทาง หรืออย่างเราจะข้ามแม่น้ำ ก็ต้องอาศัยเรือ อาศัยแพ เมื่อถึงฝั่งแล้ว เราจะแบกเรือแบกแพขึ้นฝั่งไปด้วยทำไม 15. อย่าต้มน้ำทิ้งเปล่าๆ โดยไม่ได้เอาน้ำร้อนไปใช้ประโยชน์ หมายถึงอย่าเอาแต่ทำสมาธิโดยไม่พิจารณาธรรม 16. อย่าปฏิบัติแบบไฟไม่ฟาง หมายถึงไม่วูบเดียวแล้วก็ดับ กล่าวคือ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็หยุด อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ต้องทำ ปฏิบัติธรรม ให้สม่ำเสมอ ให้ได้ทั้งในยามขยันและขี้เกียจ หลวงปู่ดู่ท่านมีแนวทางการสอนธรรมะที่เรียบง่าย ฟังง่าย ชวนให้ติดตามฟัง ท่านนำเอาสิ่งที่เข้าใจยากมาแสดงให้เข้าใจง่าย เพราะท่านจะยกอุปมาอุปไมยประกอบในการสอนธรรมะ จึงทำให้ผู้ฟังเห็นภาพและเกิดความเข้าใจในธรรมที่ท่านนำมาแสดง แม้ว่าท่านมักจะออกตัวว่าท่านเป็นพระบ้านนอกที่ไม่มีความรู้อะไร แต่สำหรับบรรดาศิษย์ทั้งหลายคงไม่อาจปฏิเสธว่าหลายครั้งที่ท่านสามารถพูดแทงเข้าไปถึงก้นบึ้งหัวใจของผู้ฟังทีเดียว อีกประการหนึ่งด้วยความที่ท่านมีรูปร่างลักษณะที่น่าเคารพเลื่อมใสเมื่อใครได้มาพบเห็นท่านด้วยตนเองและถ้ายิ่งได้สนทนาธรรมกับท่านโดยตรงก็จะยิ่งเพิ่มความเคารพเลื่อมใสและศรัทธาในตัวท่านมากขึ้นเป็นทวีคูณ โดยหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญท่านเคยสอนศิษย์ไว้ว่าแกอย่ามาติดข้านะให้ติดพระพุทธเจ้า ในการปฏิบัติธรรมอย่างมีชีวิตชีวานั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาจากแรงศรัทธาในตัวครูบาอาจารย์ดังนั้นการเลือกครูบาอาจารย์ที่จะเป็นหลักให้แก่เราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งในการพิจารณาต้องอาศัยอย่างน้อย2ข้อคือ 1. มีความเป็นตัวของตัวเองไม่ให้ศรัทธาในตัวครูอาจารย์มาครอบงำดุลยพินิจของเราแต่การจะทำดุลยพินิจที่ดีก็ต้องอาศัยการศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นไม้บรรทัดเทียบเคียงด้วย 2. ดูปฏิปทาท่านนานๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสม่ำเสมอในการวางตัวต่อศิษย์ไม่ว่ารวยหรือจนการวางตัวในช่วงที่มีสิ่งกระทบการปรารภเพื่อการคลุกคลีหรือไม่คลุกคลีกับผู้คนความมักน้อยสันโดษตลอดจนมีการพูดธรรมะที่แฝงเรื่องเรียกลาภสักการะหรือไม่เป็นต้น เอาเป็นว่าเมื่อมาถึงขั้นได้ครูบาอาจารย์ที่ดีแล้วเราต้องตั้งใจปฏิบัติตามที่ท่านสอนชนิดที่ใครว่าถูกหลอกก็บอกกับตัวเองว่าจะเป็นไรท่านหลอกให้เราได้ดีดังที่ครูเขาหลอกให้เราเขียนกอไก่ขอไข่กอไก่กอกาจนผสมคำเป็นประโยคได้ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์แต่อาศัยเชื่อศรัทธาว่าท่านสอนด้วยเจตนาดีต่อเราแน่ๆจึงทำไปตามที่สอนเหตุผลต่างๆค่อยตามมาเมื่อเรามีประสีประสามีสติปัญญามากขึ้น ทีนี้สิ่งที่มักจะตามมาจนแทบจะเรียกว่าอัตโนมัติก็คือการติดครูอาจารย์ ซึ่งอาการของการติดครูอาจารย์จะทำให้เรามองข้ามครูอาจารย์ท่านอื่นและถูกกระทบใจได้ง่าย หากมีใครมาวิจารณ์ครูอาจารย์ของตนในทางที่ไม่ชอบใจ หนักเข้าก็หลงยึดติดและให้ความสำคัญกับคำว่าศิษย์ก้นกุฏิหรือศิษย์ใกล้ชิดที่หนักสุดเห็นจะเป็นเรื่องของการขาดดุลยพินิจส่วนตัว กล่าวคือ หากครูอาจารย์กล่าวผิดธรรม แปลว่าเลือกอาจารย์ผิด ก็ยังไม่มีวินิจฉัยและแยกแยะถูกผิด ยังคงเห็นคล้อยตามชนิดกู่ไม่กลับ ด้วยข้อเสียเหล่านี้กระมังที่ทำให้หลวงปู่ดู่กล่าวเตือนลูกศิษย์ว่า แกอย่ามาติดข้านะ ให้ติดพระพุทธเจ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มองไม่เห็นได้ง่ายๆทำให้นักปฏิบัติจำนวนมาก แม้บอกกับใครๆ ว่าฉันไม่ได้ติดครูอาจารย์ แต่ฉันติดธรรม ซึ่งฟังดูถูกต้องทีเดียว แต่ถึงเวลาจริง กลายเป็นว่าอาจารย์ข้าใครอย่าแตะ อาจารย์ที่ปรารถนาลาภสักการะ ปรารถนาให้มีลูกศิษย์ลูกหาให้มากๆ ก็ย่อมพูดย่อมทำเพื่อให้ลูกศิษย์ติดหนึบ ไปไหนไม่รอด ต้องพึ่งอาจารย์ไปตลอดชีวิต อาจารย์ที่ไม่ปรารถนาลาภสักการะ ไม่ปรารถนาจะมีศิษย์มากๆ ก็ย่อมพูดย่อมทำ เพื่อมิให้ลูกศิษย์ยึดติดในตัวท่าน หากแต่ส่งเสริมให้ยึดติดในพระพุทธเจ้า และพระธรรมอันบริสุทธิ์ เพราะเป็นการยึดติดในสรณะที่เป็นที่พึ่งได้ เป็นที่พึ่งที่ฝากเป็นฝากตายได้อย่างปลอดภัย แล้วอาศัยที่พึ่งของจริงของแท้ชนิดนี้นี่เอง ก็จะทำให้ไปสู่จุดที่พ้นไปเสียจากการยึดติดทั้งปวง